โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเช่นเคยนะผมนะวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมช่อง CDD X2 กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตเครือข่าย AIS จำนวน 8 ตัวนั่นเองเนาะนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมก็ขอคนละ1ไลค์นั่นเองนะผมนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กด Subscribe ให้ผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง CDX2 เนาะแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองเนาะแล้วก็นะครับจะได้ไม่พลาดรหัสเน็ตตัวใหม่ๆที่ผมจะเอามาแจกในคลิปถัดไปนั่นเองนะผมนะผมก็ขอฝากด้วยนั่นเองเนาะ โอเคครับมาดูรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันได้เลยเนาะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน777ดอกจัน7247ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวแรกนะครับผมก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่1จิกระยะการใช้งานก็อยู่ที่1วันนั่นเองนะผมนะ โอเคครับไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่2นะผมนะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน310ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่2นะผมนะก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่300 MB ระยะการใช้งานนะครับก็อยู่ที่1วันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับมาดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่3กันได้เลยเนาะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน3352ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะผมก็ความเร็วเนี่ยนะครับก็อยู่ที่300 MB ระยะการใช้งานก็อยู่ที่1วันนะครับผมนะ โอเคครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาดูตัวที่4กันได้เลยเนาะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน135ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ และเน็ตฟรีตัวที่3นะผมก็ความเร็วอยู่ที่300 MB ระยะการใช้งานก็อยู่ที่1วันนะครับผมนะ โอเคครับไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่5นะครับผมก็นะครับให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน788ดอกจัน9058ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ และรหัสเน็ตฟรีตัวที่5นะผมนะก็น่าจะ เร็วปื๊ดป๊าดกันเลยทีเดียวนะผมนะก็ความเร็วเน็ตก็จัดมาที่4จิกนั่นเองเนาะระยะการใช้งานครับก็นานพอสมควรนะ30วันนั่นเองเลยนะผมนะโอเคครับไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่6เลยนะผมนะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน315ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่6นะผมนะก็ความเร็วอยู่ที่600 MB นั่นเองเนาะระยะการใช้งานก็อยู่ที่1วันนั่นเองนะผมนะ โอเคครับไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่7นะครับผมนะก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน313ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่7นะผมนะก็ความเร็วเน็ตนะครับอยู่ที่384 KB ระยะการใช้งานก็อยู่ที่1วันนะครับผมนะ โอเคครับไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่8กันได้เลยนะผมนะก็นะครับให้เพื่อนนะครับกดไปที่ดอกจัน550ดอกจัน3353ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะผมก็ความเร็วอยู่ที่384 KB นะครับและการใช้งานก็อยู่ที่1วันนั่นเองนะผมนะ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้งานรหัสเน็ตฟรีที่ผมแจกไว้ได้ทั้งหมด8ตัวนั่นเองเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้รหัสเน็ตฟรีได้ผมก็ยินดีด้วยนั่นเองเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ